บ้านมีโซฟาราคาเกิน สองหมื่น แต่นั่งไม่ได้ นั่งเก้าอี้ตัวเล็กๆนี้ทำไม
นี่ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดานะ อันนี้นั่งสบายกว่าโซฟาของคุณเยอะ
สบายแค่ไหน จะสบายกว่าโซฟาหรือ
คุณดูสิเรานั่งบนโซฟาปกติเป็นแบบนี้ใช่ไหม อืมที่นี่ว่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นานไปหลังคุณจะไม่สบายหรือเปล่า ฉันจะเพิ่มสิ่งนี้เข้าไปนะ คุณดูสิพอดีกับเอวของเราได้ดีมาก เหมือนมือของแม่ ยกเอวของคุณขึ้น คุณมีจุดยึดที่ดีมาก นอนบนโซฟาดูทีวีนานเกินไป เอวก็จะรู้สึกไม่สบายด้วยใช่ไหม อืมใส่อันนี้เข้าไปด้วย สบายมาก
พบว่าคุณไม่มีเบาะรองนั่งตัวนี้แล้ว
รู้สึกสบายจริงๆ ครั้งที่แล้วฉันขับรถทางไกล สี่ถึงห้า ชั่วโมง แค่นี้ก็พอแล้ว เอวของฉันไม่เหนื่อยเลย ก่อนหน้านี้ใช้เบาะรองนั่งแบบนี้ ทุกครั้งที่เขาพิง ที่จริงแล้วอยู่ตรงบริเวณใต้ก้น ตำแหน่งที่เอวของเราไม่มีการรองรับใดๆ ดังนั้นเมื่อคุณขับไปนานๆ ยังรู้สึกปวดหลัง เบาะรองนั่งตัวนี้ของเขา พอดีสองตำแหน่งนี้แค่พยุงเอวนี้ได้ดีมาก ดังนั้นคุณขับรถนานแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเหนื่อย
เบาะรองนั่งปรับท่านั่งนี้ ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งและพิง รองรับเอวและสะโพกของคุณอย่างเต็มที่ และด้านล่างใช้ memory foam ที่มีความยืดหยุ่นสูง สบายระบายอากาศดีและเบาเป็นพิเศษ เก้าอี้ม้านั่งโซฟาเตียงบนพื้นใต้พื้น มีเพียงคุณที่คิดไม่ถึง ไม่มีที่ไหนที่เขาไปไม่ได้ สะดวกและใช้งานได้จริง ถ้าคุณนั่งนานแล้วปวดหลัง รีบซื้อมาเลย แค่นั่งก็สามารถรักษาเอวของคุณให้ดีขึ้นได้เบาะรองนั่งเพื่อสุขภาพ เข้าใจพวกเราที่เป็นแรงงานมากเลย การออกแบบเส้นโค้งรูปตัว S สามารถโอบรอบเอวและสะโพกของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ รองรับเอวของคุณอย่างนุ่มนวลและสบาย บรรเทาความกดดันที่เกิดจากช่องว่างบริเวณเอว ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอาการปวดหลังจากการนั่งนานอีกต่อไป นอกจากนี้ไม่เลือกขนาดตัวและไม่เลือกสถานที่ โต๊ะเก้าอี้พื้นและโซฟาสามารถมอบประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับคุณ ตั้งแต่แม่ของฉันซื้ออันนี้ให้เขา เขายังแนะนำสิ่งนี้ให้กับเพื่อนบ้านด้วย ผลปรากฏว่าคนข้างบ้านเห็นแล้วพูดว่าสะดวกมาก พวกเขาก็อยากซื้อหนึ่งอัน
ใช้งานง่ายมาก
ใช้งานได้ดีมาก
ใช้แล้วต้องซื้ออีกแน่นอน
แค่เบาะรองนั่งที่ปรับท่านั่งนี้ เรียกว่าเก้าอี้เพื่อสุขภาพ เหมาะมากสำหรับการนั่งทำงานเป็นเวลานาน คุณแม่ที่ให้นมบุตร ยังมีเด็กที่นั่งไม่ถูกท่า คุณนั่งเหมือนที่เรานั่งปกติ แค่ห่อไหล่และหลังค่อม ถ้าคุณนั่งเป็นเวลานานคุณจะรู้สึกเหนื่อยมากเป็นพิเศษ แต่คุณเพิ่มเก้าอี้นั่งตัวนี้เข้าไป คุณดูที่เอวตรงนี้จะมีแรงพยุงแล้ว ลุกขึ้นมาทันทีเบาะรองนั่งตัวนั้นสามารถรับน้ำหนักได้ดีเป็นพิเศษ แค่นั่งนานๆคุณก็ไม่รู้สึกเหนื่อย และมันไม่เพียงแต่จะวางบนโซฟาได้เท่านั้น แค่มีพื้นที่ราบก็สามารถวางได้ คุณอยู่บนเก้าอี้หรือบนเตียง ที่ไหนก็ได้ เมื่อลูกชายของฉันดูโทรทัศน์เหมือนปกติ ฉันให้เขานั่งอันนี้ จากนั้นทุกคนในครอบครัวก็ซื้อให้หนึ่งอัน สบายมากจริงๆ ขณะนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อนๆที่ชอบรีบคลิกซื้อตอนนี้เลย